สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่105นะครับข้อที่7ถึงข้อที่15นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพันธสัญญาของพระเจ้า ผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระองค์คือพระเจ้าของเราคำพิพากษาของพระองค์อยู่ทั่วไปในแผ่นดินโลกพระองค์ทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์อยู่เป็นนิจคือพระวจนะที่พระองค์ทรงบัญชาไว้ตลอด 1,000 ชาติพันธุ์คือพันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรงกระทำไว้อับราฮัมพระสัญญาซึ่งทรงปฏิญาณไว้กับอิสอัคซึ่งพระองค์ทรงยืนยันกับยาโคบให้เป็นกฎเกณฑ์แห่งอิสราเอลให้เป็นพันธสัญญานิรันดร์ว่าเราจะให้แผ่นดินคานาอันแก่เจ้าเป็นส่วนมรดกของเจ้าทั้งหลายเมื่อเขายังมีจำนวนน้อยจำนวนน้อยจริงยังเป็นแต่คนอาศัยในนั้นพเนจรไปจากประชาชาตินี้ถึงประชาชาตินั้นจากอาณาจักรนี้ถึงอาณาจักรชนชาติหนึ่งพระองค์มิได้ทรงยอมให้ผู้ใดบีบบังคับเขาพระองค์ทรงขนาบพระราชาหลายองค์ด้วยเห็นแก่เขาว่าอย่าแตะต้องบรรดาผู้ที่เราเจิมไว้อย่าทำอันตรายแก่ผู้เผยชนะทั้งหลายของเราพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงพันธสัญญาของพระเจ้าไว้3ประการด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือพระเจ้าเนี่ยนะครับจดจำพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่สัญญาอะไรแล้วก็ผ่านไปแต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจดจำพันธสัญญาของพระองค์พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าคำพิพากษาของพระเจ้าไปอยู่ทั่วโลกหมายความว่าพระเจ้าปกครองทุกคนพระเจ้าปกครองประทานความยุติธรรมพันธสัญญาของพระเจ้านั้นพระองค์จดจำไว้ คนที่เป็นคนปกครองคนอื่นต้องเลียนแบบพระเจ้าในจุดนี้นะครับเมื่อเราปกครองคนอื่นต้องจดจำคำสัญญาที่เราสัญญาไว้เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเลียนแบบพระเจ้าในจุดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครองลูกครูในโรงเรียนปกครองนักเรียนนะครับผู้นำในคริสตจักรปกครองสมาชิกเราเองจะต้องจดจำคำสัญญานะครับเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากต่อไปในข้อที่8เนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จดจำพันธสัญญาของพระองค์คำสัญญาของตะวันออกกลางนะครับก็จะมีคำสัญญาระหว่างสองฝ่ายข้อตกลงคำสาปแช่งคำพรทุกอย่างก็จะมีวาระของมันแต่สำหรับพระเจ้าวาระของพระเจ้านั้นเป็นวาระที่เป็นสิ่งที่เรียกว่านิรันดรครับสิ่งที่2ก็คือพระองค์ทรงยืนยันเสมอพระองค์ไม่ได้แค่จดจำนะครับบางคนจำแต่ไม่เคยยืนยันพระองค์จดจำและพระองค์ยืนยันจะผ่านไปนานเท่าไหร่พระคัมภีร์ข้อ10บอกว่าพระองค์ยืนยันกับยาโคบนะครับหลังจากนั้นพระองค์ทรงยืนยันอยู่ตลอดเวลากับบรรดาผู้เผยชนะของพระองค์ พันธสัญญาของพระองค์พระองค์ทรงยืนยันเสมอ วันนี้เหมือนกันครับเราเองต้องเรียนรู้จากการยืนยันคำสัญญานะครับหนี้สินของเราก็ควรจะยืนยันด้วยนะครับไปบอกเจ้าหนี้เราหน่อยนะครับบอกว่านี่เป็นหนี้อยู่นะเดี๋ยวจะใช้ให้นะยืนยันหน่อยครับเขาจะได้สบายใจแต่ก็ตามเราเองต้องเรียนรู้จากเหมือนกับพระเจ้าเราต้องเรียนรู้จากการยืนยันคำสัญญาครับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับบางครั้งนะสามีภรรยาที่แต่งงานกันก็เรียนรู้จากการยืนยันคำสัญญาต่อกันและกันมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะมีการยืนยันคำสัญญาต่อกันและกันต่อไปอันที่3ครับทรงกระทำจริงพระองค์ไม่ใช่แค่จดจำหรือยืนยันแต่พระองค์ทรงลงมือกระทำจริงไม่ว่าจะเป็นสมัยอับราฮัมเมื่อพระเจ้าสัญญากับเขาพระองค์ทรงปกป้องเขามีกษัตริย์จะเอาภรรยาเข้าไปถึง2ครั้งแต่พระเจ้าปกป้องไว้พระเจ้าปกป้องนะครับเมื่อคนอื่นจะทำอันตรายพระองค์ทรงปกป้องเขาไว้ คำสัญญาของพระองค์ที่มีต่อยาโคบต่ออิสอัคพระองค์ก็ทรงปกป้องและทรงดูแลเสมอแต่นั้นเองเราขอบคุณพระเจ้าพระคัมภีร์ข้อ14บอกพระองค์ไม่ยอมให้ใครบีบบังคับเขาและจะไม่ให้ใครแตะต้องวงเล็บถ้าพระองค์อนุญาตให้มันเป็นการทดลองที่เข้ามาเราเองก็ต้องยอมรับสิ่งเหล่านั้นเพราะบางครั้งพระเจ้าก็ทดสอบคนของพระองค์เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้กำลังพูดถึงพระสัญญาพระเจ้า3ประการครับ1พระองค์จดจำ2พระองค์ยืนยันอันที่3พระองค์ทรงกระทำจริงอธิษฐานด้วยกันครับขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระสัญญาของพระเจ้านั้นพระองค์จดจำพระองค์ทรงยืนยันและพระองค์ทรงกระทำจริงเสมอโปรดให้ทั้งหลายเลียนแบบพระองค์เจ้าในการจดจำคำสัญญายืนยันคำสัญญาและกระทำตามคำสัญญาอย่างพระองค์ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์หลายคือลูกของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าก่อนครับ